To the Etihad Stadium.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับ
Can you please welcome our visitors Everton
ก็จีสริ Channel ครับนำท่านผู้ชมทุกท่านชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ
and your Manchester City?
นัดที่ ยี่สิบเอ็ด ของฤดูกาลนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนเอฟเวอร์ตันวันนี้ในส่วนของการบรรยายท่านผู้ชมอยู่กับผมก๊อตจินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ
Manchester City line up today. Number two, Kyle Walker. Number twenty-five, Fernandinho. Number seventeen, Kevin De Bruyne.
ก่อนอื่นนะครับไปขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนนะครับกับ
Number twenty-six,
ห้าจี Bet King ครับ add ไลน์ไปที่
Riyad Mahrez.
แอท ห้าห้าจี bet ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
Number ten,
กับบริการเกมกีฬาที่เยอะที่สุดสูงสุดถึง
Sergio Aguero. And number seven,
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
Raheem Sterling.
ตารางคะแนนตอนนี้ซิตี้อันดับสามครับ มี สี่สิบเอ็ด คะแนนครับ ตามหลังจากฝูงอย่างลิเวอร์พูล สิบสี่ คะแนนและแข่งมากกว่า หนึ่ง นัด สิบเอ็ด ตัวจริงครับของฝั่งซิตี้ครับผู้รักษาประตูเป็นเอเดอร์สันครับ แผงหลังก็จะมีทางด้านคลายวอลเกอร์ครับ เอริกกาเซีย แฟร์นันดินโย ทางซ้ายเป็นซินเชนโกครับ ด้านกลางเป็นเควินเดอร์บรอย โดรดี้ อินคายโกโดกันครับ และตัวรุกเป็นยอดมาเลส ราฮิมสเตอร์ลิง และซิโอกุนอาเกวโรนะครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างเอเวอร์ตันครับ ผลงานดีขึ้นเลยนะครับ หลังจากการคุมทีมของทางด้านคาร์โลอันเชลอตตินะครับอ่านี่คือสิบเอ็ดตัวจริงครับของเอเวอร์ตันครับผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ แผงหลังก็จะมีทางด้าน เดนิลซีดิเบ้นะครับ ไมเคิลคีน แล้วก็มีโฮเกตเดตันเบนครับแดนกลางทิววาคอซิคุซัน เดวิส ริชาร์ลิสันครับ และหน้าเป้าเป็น มอยเซอร์คีนคู่กับโดมินิกคาเวิร์ดเลวินนะครับ ถือว่าขึ้นมาอยู่ครึ่งแรก ของตารางนะครับ ครึ่งบนของตารางมี ยี่สิบห้า คะแนนครับ อันดับ สิบ ก็ถือว่ายังลุ้น ถือว่ามีสิทธิ์ลุ้นพื้นที่ top four อยู่ไกลๆอยู่เหมือนกันนะครับ ยี่สิบห้า คะแนนเนี่ยครับ เกมเริ่ม หรือว่าคู่นี้จะออกมาอย่างไรนะครับ เดวิส ให้ที่มอยเซอร์คีน วางยาวแล้วครับ แล้วลึกไปถึงเอเดอร์สัน เอริกาเซียครับ มาที่เซนเชนโก กุโดกัน สเตอร์ลิงให้อาเกโร มาที่สเตอร์ลิงอาเกโร ข้างหน้าเดอะบรอยขอแต่ว่าติดซิกูซันนะครับ ในโฮเกต ซิดิเบ้ ซิดิเบ้มาที่วอลคอตแล้วครับ มอยเซอร์คีน พลิกหนีไฟนโยได้อาบาทาง เรือทางขวาคาวาเลวินจับยากครับติดเอริกาเซียบอลออกข้างครับลูกทุ่มของเอเวอร์ตัน วอลคอตทุ่มนะครับวอลคอตทุ่มมา มอยสคินกระดกหนีไม่ผ่านเอริกาเซีย บอบซีเบ้มองตั้งนะตั้งมาให้เดวิสตวัดไปตวัดมาแล้วเลือกไปถึงแฟร์นันโยครับ แล้วดูแมนซิตี้จะได้สวนนะครับซินเชนโก้ ให้มาที่โกโดการเปิดติดซิดิเบ้แล้วครับ ยังสวนไม่ได้ครับแมนซิตี้วอลคอตเดวิสมาที่วอลคอตเดวิสอีกครั้ง ซิงโกซันหามอสคิน ออกทางซ้ายล้ำหน้าก่อนครับริชาร์ลิสัน ถือว่าการมาของคาร์โล แอนเชลอตตีของทางเอเวอร์ตันนี่ ถือว่ามายกระดับของทีมได้เลยนะครับ อย่างเกมที่แล้วนี่ก็บุกชนะนิวคาสเซิลได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ โดรดี้ โกโดการแตะมาโกโดขออภัยโกโดการนะครับ โกโดการ สเตอร์ลิง ให้มาที่โกโดการ โกโดการสเตอร์ลิงเข้าในแล้วติดโฮเกตแล้วครับ เคลียร์มอยเซอร์คินติดเฟรนโยอาโรดี้ให้โกโดการโรดี้ทะลุมาแล้วครับเดบรอยซ้ายเป็นสเตอร์ลิงแล้วตวัดมาติดไมเคิลคีนแล้วครับ บอกหลังลูกเตะมุมของแมนซิตี้ ลุ้นเอาประตูขึ้นนำนะครับของทางแมนซิตี้ เป็นเลียดมาเลส มาเลสเปิดมาแล้วเปลี่ยนทาง กดไม่ลงครับกุโดอาเกโร ครับโฉกมาแล้วนี่ครับ แหมโหนเยอะไปครับกดไม่ลง เนี่ยเป๊ปเองก็เสียดายแล้วครับ ถือว่าห้านัดหลังสุดของทางเอเวอร์ตันเนี่ยไม่แพ้เลยนะครับ ชนะสามเสมอสองครับ แต่ว่าการเจอกับซิตี้นี่เอเวอร์ตันห้าเกมหลังสุด ไม่ชนะแมนซิตี้เลยนะครับ เป็นการแพ้ถึงสี่เกมครับอาร์เซอร์ลิงโยกโยกได้อาร์เซอร์ลิงเซอร์ลิงเข้าในแล้วเซอร์ลิงแล้วซัดเลยครับโอ้โห โอ้หลุดกรอบครับโอ้โหเซอร์ลิงอ่าจังหวะนี้แต่ว่าทำสวยแล้วนะครับแต่ว่าจังหวะยิงของเซอร์ลิงกะจะให้ แหมมันโค้งเสียบเสาสองแต่มันไม่โค้งให้ครับแม่ บอลผ่าน ผ่านเสาออกไปแล้วครับไม่ได้อะไรลูกตั้งแต่จะประตูของทางเอเวอร์ตัน เป็นทางพิกฟอร์ดนะครับจะเป็นคนเปิด พิกฟอร์ดเปิด แล้วไปเข้าทางโรดี้เฟรนโยครับโอกาสมาที่เฟรนโย โดรดี้ ซินเชนโกบอลยังไม่ออกนะครับ กลับมาที่โรดี้โกโดกัน โกโดกันจิ้มมาอาเกโร สเตอร์ลิงสายเติมโกโดกันต้องย้อนกลับมาที่อาเกโร สเตอร์ลิงหาสเตอร์ลิงแล้วซัดติดบล็อกแล้วอีกทีหนึ่งแล้วอีกทีหนึ่งก็ไม่ได้อาโกโดกันให้สเตอร์ลิงไม่รับนะครับสเตอร์ลิงอ้าวผู้ตัดสินโอ้ยกช้าไปหน่อยครับน่า จังหวะบอมเข้าใส่ครับโอ้สเตอร์ลิง แหมกลับมาเข้าลายตัวเองไม่ทันละครับ ไมเคิลคีนเปิดไม่แม่นติดโรดี้อาโรดี้ให้เดอบรอย เดอบรอยจิ้มมามาเลสเดอบรอยซัดแล้วโอ้โห โอ้น่าจะ super save เลยครับของทางพิกฟอร์ดเลยครับโอ้บอลเกือบจะลอยเสียบสามเหลี่ยมอยู่แล้วครับลูกยิงของเควินเดอบรอย เนี่ย บอลสายด้วยนะครับโอ้โห super save เลยครับพิกฟอร์ด บินปัดทิ้งออกไปได้ครับลูกเตะมุมของซิตี้ครับเดอบรอยเดอบรอยเปิดแล้วอาเกโรโมงโมงไม่ถนัด แล้วพิกฟอร์ดออกมาแบบนี้โอ้โห วัดทิ้งออกข้างครับ โรดี้ทุ่มมาให้สเตอร์ลิงย้อนกลับมาซินเชนโก โรดี้ตั้งมาซินเชนโกสเตอร์ลิงซินเชนโก โรดี้ตวัดมาให้อาเกโรไม่รับโอ้โหพิกฟอร์ดพิกฟอร์ดอีกแล้วครับโอ้โห ยังครับยังยังขึ้นนำไม่ได้อ่ะเอเวอร์ตันจะสวนซิเดเบ้ มาที่มอยเซอร์คีน คาร์เดวินกลับไปติดโรดี้อ่าวอลของซิตี้นะครับวอลเกอร์ เอริกาเซียชิปข้ามมาที่กุโดกัน โรดี้ ออกขวาติดเลตันเบนส์ ย้อนกลับไปครับ ไมเคิลคีนโฮเกต เลือกทางขวาซิเดเบ้แล้วซิโกซันปั่นมาแล้วแรงแล้วครับวิลเทวคอร์ดเล่นไม่ได้ โอกาสทองของอาเกโรของฝั่งแมนซิตี้แม่ น่าจะเป็น หนึ่งศูนย์ จริงๆแต่ก็ยังไม่ได้นะครับ ห้านาทีสุดท้ายยัง ศูนย์ศูนย์ โรดี้เลือกสายสเตอร์ลิง ซิเดเบ้มงดักได้แล้ววอลคอร์ตตวัดมา ซิโกซันวางยาวแล้วครับซิโกซันติดเฟรนโยมาที่ซินเจนโก โกโดกัน โรดี้ ทางขวาติดเลตันเบนส์ริชาร์ลิสันตวัดมาครับ คาวาเลวิน คาเวเลวินโยกผ่านได้เข้าในดิชันซิซันมาสกิตตกส้นติดแฟร์นันดินโยอาดูซิตี้จะสวนบ้างแล้วครับ ชินเจนโก้
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
ชินเจนโก้ ผ่านนะครับมาที่กุลการสเตอร์ลิงสิทธิ์ซิกูซันแล้วครับว่า ซิติเบ้ เปิดมาติด แต่ว่าคีนก็ตัดได้แล้วครับซิกูซันทางขวาซิติเบ้ให้มอยเซอร์คีน มอยเซอร์คีนคาเวเลวิน คาเวเลวินเล่าไอ้ที่มอยเซอร์คีนโอ้โหไอเดอร์สันได้ออกแรงเซฟช่วงท้ายครึ่งแรกแล้วครับ ช่วงทดเวลา ในครึ่งแรก โอ้ได้กดเต็มๆนะครับซิติเบ้แต่ว่าบอลค่อนข้างจะตรงตัวเอเดอร์สันนะครับ ด้วยน้ำหนักค่อนข้างแรงต้องปัดทิ้งแหละครับเอเดอร์สันลูกเตะมุมของเอเวอร์ตัน ทดเวลาเกินแล้วด้วยอ่าลูกเตะมุมเปิดแล้วเสาแรกโอ้โหหมดเฉียดเสาโอ้ ลูกมงของทางโดมินิคาเวิร์ดเลวินนะครับ ติดใครไหมมันจะฉลับ น่าจะโดนทางด้านเอริกกาเซียนะครับ อ่าลูกเตะมุมของเอเวอร์ตันครับ แล้วเปิดเสาแรกฉกมาแล้วโอ้โหริชาร์ลิสันว่า ก็ยังไม่ได้ครับบอลหลุดเสาแรกออกไปจบครึ่งแรกครับ แมนซิตี้กับเอเวอร์ตันยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับต้องบอกว่าเป็นครึ่งแรกที่สนุกเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีประตูเกิดขึ้นก็ตามนะครับ นะครับเดี๋ยวเราพักครึ่งกันครับ อ่าครับช่วงพักครึ่งเรามาขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนนะครับกับ ห้า จี Bet King ครับ แอดไลน์ไปที่ แอท ห้าห้า จี bet ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับกับบริการเกมกีฬาที่เยอะที่สุดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือไฮไลท์ในครึ่งแรกนะครับ ลูกยิงของราฮิมสเตอร์ลิงครับ แม่กาจะให้มันโค้งเข้าเสาสองครับไม่โค้งครับบอลผ่าน เฉียดเสาสองออกไป อย่างนี้ครับของทางเควินเดอร์บรอยครับโอ้โหแล้วว่า super save เลยครับจะพิกฟอร์ด แม่ต้องบินปัดทิ้งออกไปแล้วครับ แต่นี้โอกาสทองของเอเวอร์ตันบ้างครับโดยมอสคีนครับ โอ้แต่ว่าเอเดอร์สันก็ไว้ครับปัดทิ้งออกไปได้ แล้วก็ยิงค่อนข้างจะตรงตัวเอเดอร์สันด้วยนะครับ นี่เป็นลูกเตะมุมแล้วก็ไม่ได้อะไรนะครับจบครึ่งแรกที่ศูนย์ศูนย์อ่าเราไปดูครึ่งหลังกันเลยนะครับ อู้แล้ว อาเกโรตัดได้ครับ แล้วเป็นซิโกซันที่ฉกกลับมาคาวาเลวินที่ว่างริชาร์ลิสันไปได้ริชาร์ลิสัน ให้มาที่มอยเซอร์คีน มอยเซอร์คีนติดเอริกาเซียแล้วครับ เอริกาเซียมาที่ริยัดมาเลสต่อส้นมาวอลเกอร์มาเลส โดรดี้อาเกโร ที่ว่างโกโดการสั้นๆกับอาเกโร โกโดการ เบียดแล้วได้แต่บอล เลือกไปถึงไมเคิลคีนนะครับ วอลคอต ทิววอลคอต แล้วไปแล้วครับวอลคอตแล้วให้ติดซินเจนโกโกโดการ กุนอาเกโร ตักมาไม่แม่นแล้วครับติดไมเคิลคีนมาที่ซิดิเบ้ วอลคอต ซิโกซันให้วอลคอตแล้วครับ วอลคอตไปแล้วครับทิววอลคอต วอลคอต ทางขวาแล้วเปิดเปิดมาแล้ว ติดเอริกาเซียแล้วแถวสองแถวสองเนี่ยวอลเกอร์หลักได้เริ่มรอยมองมา เอริกาเซีย บอลอยู่หน้าบ้านตัวเองนะครับเอริกาเซีย วอลเกอร์ เติมรอยไปที่วอลเกอร์อีกครั้ง เสียบอลแล้วครับวอลเกอร์หาเดวิสซิงเกิลสันให้มอยเซคินแล้วซิงเกิลสัน คาร์บเดวินคาร์บเดวินแล้วกระชากไม่ผ่านเฟรนินโยครับโปรตุเกสตัดมาโดรดี้ เติมรอยมาที่โดรดี้แล้วครับ อาเกโรพลิกไม่ผ่านไมเคิลคีนหาซิงเกิลสัน ให้วอลคอต คาร์บเดวิน แล้วบอยอวันคอตวอลคอตยังได้อาวอลคอตโอกาสของวอลคอตโอ้โหหลุดกรอบ อุตส่าห์ไปเองครับโยวอลคอต แล้วซิตี้เปลี่ยนแล้วครับ ส่งทางด้านเดวิดซิลวาครับแทนอิงไกลกุนโดกันแล้วเอเวอร์ตันเป็นแบร์นาร์ดครับแทนทิโอวอลคอต เปลี่ยนฝั่งละคนแล้วครับตอนนี้ วอลเกอร์ เดอบรอยย้อนกลับมาให้เอริกาเซีย วอลเกอร์ โดรดี้จ่ายเสียติดริชาร์ดิสันครับอาเดวิส ไมเคิลอามอยเซอร์คีนซิงเกิลสันคาร์เดวินให้มอยเซอร์คีนแตะหน้าทางซ้ายเป็นริชาร์ดิสันริชาร์ดิสันตอกส้นมาให้มอยเซอร์คีนแตะจะว่า จังหวะง้างเท้า โดนดักก่อนนะครับ เอเดอร์สันเปิดยาเอาเวลมองตั้งมาย้อนหลังโรดี้ให้เดบรอย ข้ามมาทางซ้ายครับให้เซอร์ลิง น้ำหนักได้ด้วยเซอร์ลิง ไปเองเซอร์ลิงแล้วเข้าเหลี่ยมซิดิเบ้แล้วครับซิดิเบ้ ไมเคิลคีน ไม่แม่นติดโรดี้อามาเลส โรดี้จิ้มมาอาเกโรแล้วที่ว่างเป็นดาวิดซิลบาโอกาสทองโอ้โห โอ้โอกาสทองของดาวิดซิลบาแพ้แล้วข้ามคานครับโอ้โห โอ้พิกฟอร์ดนี่ขาตายแล้วนะครับไม่ได้ครับโอ้โห เบนจามินเมนดี้ครับแทนซินเจนโก้ ส่วนเอเวอร์ตันส่งทางด้านยินโตซุนครับแทน มอยเซอร์คีนนะครับไอแมนซิตี้มาอีกครั้งมาเลส ไหลต่อจากอาเกโรแล้วเป็นมาเลสโอ้โหมาเลส ว่า วันนี้ก็รีบยิงไปหน่อยแล้วครับแล้วโดนเปลี่ยนออกเลยครับมิยามาเลสแล้วส่งเบร์นาโดซิลบาครับลงไป เกมนี้ซิตี้ก็ลงก่อนลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยจะลงเล่นในวันพฤหัสนะครับ วอลเกอร์ ย้อนกลับมาครับให้เอริกาเซีย โรดี้ เดบรอยจิ้มมาให้โรดี้ เปิด ทางซ้ายเป็นสเตอร์ลิงโอ้จับไม่อยู่ครับสเตอร์ลิงโอ้โห ฟาเบียนเดลครับแทนทางด้านทอมเดวิส ซิคูซัน เปิด ซิลบาดักได้ เดบรอยให้โรดี้ เควินเดบรอยที่ว่างอาครับทางขวาเป็นเบราโดซิลบาซัดแล้วครับโอ้โห โอ้หลุดกรอบออกไปเองครับ ไม่โดนมือพิกฟอร์ดด้วย เราดูกันอีกครั้งครับ โอ้โหต้องบอกว่าเป็นการยิงที่ค่อนข้างน่าผิดหวังเล็กน้อยแล้วครับเบราโดซิลบา มีเพื่อนมารอข้างในแต่ว่าเลือกยิงเองนะครับ ยังศูนย์ศูนย์ครับ แมนซิตี้ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำนะครับ เกมแรกที่เจอกันที่ บริสันปาร์คแมนซิตี้บุกชนะเอเวอร์ตัน สามหนึ่ง นะครับอาจจะวันนี้อาเกโรจิ้มมาให้ดาวิดซิลบาหลำ เราไม่โอแล้วให้มาเดอบรอยบอลแล้วเปิดตะวันมาแล้วมีเจ้าโอ้โห โอ้ยังต้นบล็อกได้ทันนะอ้าวแมนซิตี้มาใหม่ แล้วเมนดี้หนุนมาสเตอร์ลิง เดอบรอยเดอบรอยจิ้มมาเสาสองโอ้โหอาเกโรโอ้พิกฟอร์ด super save ครับโอ้โหยังครับยังไม่ได้มาอีกครั้งเรลซิบาตวัดมาแล้วเป็นดาวิดซิลบาโอ้เข้าซองพิกฟอร์ดโอ้โหพิกฟอร์ด super save จริงๆครับ โอ้เซฟแล้วเซฟอีกก็ช่วยชีวิตเอเวอร์ตันออกไปอีกครั้งครับยังไม่ได้ครับโอ้ เหลือไม่ถึงห้านาทีอาร์ซิตี้นี่ลุยหนักแล้วนะครับอาเกโร โรดี้ให้เบโรซิบา เปิดติด ริชาริสันอาริตันเบนส์ ข้าม มาตรงกลางลึกไปถึงเฟรนโยครับเอริกาเซีย โอ้ถ้าเกมนี้โอ้จ่ายแต่ยังได้อยู่ครับ โอ้ถ้าเกมนี้ซิตี้ไม่ได้สามแต้มจะถือว่าเสียหายเลยนะครับ โอ้ลูกเกม เหนือกว่าชัดเจนแต่ก็ยังยิงไม่ได้โรดี้ ทางซ้ายติดซีเดเบ้ครับ เบโรสอ่าแบดาดครับมาที่จินโตซุน โคเลวิน ทางขวา แวนนาร์ดอ่าจินโตซุนอามาเข้าทางของซิตี้ซิบ้า อาเกโรโอ้ไม่ทันครับโอ้โห ว่าเกมนี้ครับแมนซิตี้ครับเสมอกับเอเวอร์ตันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ โอ้เป็นรูปเกมที่ซิตี้ดูดีกว่านะครับแต่ก็ พังประตูเอเวอร์ตันไม่ได้นะครับ ก็จบกันไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ช่วงสุดท้ายครับไปขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนนะครับกับ ห้า จี Bet King ครับ add ไลน์ไปที่ แอท ห้าห้า จี bet ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ กับบริการเกมกีฬาที่เยอะที่สุดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนนี้ของจริงครับ พฤหัสที่สองมกราคมครับปีสองพันยี่สิบครับหรือพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ต้อง ลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับแล้วสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ